แม่ ในเมื่อเน็ตกลับมาเป็นปกติแล้ว ถ้าอย่างนั้น เล่นกันเลยตัดเข้า intro แก สวัสดีครับทุกคนด้วยนะอยู่กับผมอีกแล้วนะ เอ่อก็ซิล่าจากประเทศจีนนะ ซึ่งเอ่อผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ผมก็จะไปดูก็ซิล่านะก็ซิล่าปะทะคองสองแล้วผมก็ได้แต่งตัวเป็นก็ซิล่า หรือเปล่าวะที่หัวมันก็ไม่ใช่และหัวก็เป็นลาดอนและ ส่วนปีกแล้วก็เป็นปีกของเอ่อคิงกิโดล่านะ แล้วก็ตัวก็เป็นของเอ่อคนป่าซาไกที่ไหนก็ไม่รู้นะ แล้วสร้อยก็เป็นของใครก็ไม่รู้กูก็จำไม่ค่อยได้ ซึ่งเออเอาจริงๆ คือกูใส่มาเฉยๆนะสร้อยเนี่ย โอเค วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ V นะ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวใหม่กัน ไม่เผ่าใหม่ก็คือเผ่าแอสโต ซึ่งมีตัว remodel อยู่ สอง ตัวก็คือ ยู เอฟ โอ เอ้ยไม่ใช่ Disto Astro Detainer อ่ะฮะหนึ่งตัวที่ remodel ใหม่แล้วก็ อ่า อะไรวะ นี่ไงไตไททันที่กลายเป็นไมโครเวฟไปแล้วอะนะ ซึ่งเออเราจะรีวิวไตไททันก่อนนะ มา ก็สำหรับไมโครเวฟนะ ก็ประมาณเนี้ย ตัวก็เหมือนไตไททันนะ คือทุกอย่างเหมือนไตไททันหมดเลย แค่สีมันไม่เหมือนนะนะ เลือดอยู่เลือดมีที่สองพันนะ แล้วก็จะมีเครื่องบิน สุดสมจริงอยู่ข้างๆนะ โอเคต่ออันแรก Ultimate Punch บอกเลยผมว่าตัวนี้ตีแรงนะ คือไม่รู้ว่าไตไททันปกติมันตีแรงขนาดนี้หรือเปล่านะ แต่ผมตอนเจอไตไททัน จะเรียกไตไททันได้เปล่าเรียกแต่ผมตอนเจอไมโครเวฟอะแม่งตีแรงมากเลยนะ ไม่รู้เพราะอะไร ต่อไป Ultimate ที วี cooldown อยู่ที่สิบวิ คือมันไม่ใช่ทีวีหรอก คือไม่เป็นเออไมโครเวฟอะนะ cooldown อยู่ที่สิบวิ Ultimate Punch อยู่ที่สองวิ แล้วก็ Ultimate Laser อยู่ที่ห้าวินะ ซึ่งก็แรงพอตัวเลย ต่อไป Jetpack Jetpack อยู่ที่เก้าวิแค่นั้นแหละสำหรับตัวนี้ ช่วงบู๊แหลกผมจะรวมไปเลยนะ โอเค ต่อไปรีวิวตัวที่สอง โอเค ตัวที่สองมาแล้วก็คือเจ้า Astro Detainer นะ ซึ่งการ remodel เนี่ยผมบอกเลยว่าเท่มากเลยนะ แค่สีมันไม่ค่อยเข้ากับหมวกเฉยๆนะ โอเค ท่าแรกก็จะเป็น Orb cooldown อยู่ที่หนึ่งวินะ ตัวนี้ก็เป็นสายสแปมอะนะ ต่อไป Blade of Destruction ทุย ไม่ใช่ เจ้านี้ก็จะมี cooldown ด้วย Blade เนี่ยก็จะ เอ่อ เป็นมีสองท่าคือ คือถ้าเราใช้ท่าที่สองก็คือ Blade ไปแล้วว่าจะมี Blade Attack แล้วก็ Blade เอ่อ Throw ก็คือโยน Blade เข้าไป อ่าแค่นั้นแหละ ซึ่งบอกเลยว่าแรงมากเลยนะแต่ละท่าของมันนะ เลือดอยู่ที่สองพันห้าเอ่อ cooldown อยู่ที่ประมาณสามสิบหรือยี่สิบวิว่ะ สามสิบหรือยี่สิบวินี่แหละ เออ จำไม่ค่อยได้ ต่อไป ยู เอฟ โอ Attack ก็จะเป็นการเอ่อทุบอย่างเงี้ย คือทุบแบบ คือทุบแบบว่าใช้แรงแบบทั้งหมดเลยอะ ก็ตัวนี้ก็เก่งพอตัวเลย แต่แล้วก็เอ่อถ้าเจอตัวเอ่อที่มันเลือดเยอะๆก็ค่อนข้างที่จะกากพอตัวกันเลยทีเดียว แต่จริงๆถ้าตัวนี้ถ้ามีคนเล่นเป็นนะ ก็จะเก่งเลยนะ เก่งแบบเทพเลย คือมันจะมี bug bug หนึ่งเว้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็น bug อะไรเหมือนกันนะ มันจะเป็นแบบว่าไม่มีคนเล่น Astro Detainer เลย เนี่ย ไม่มีคนเล่นเจ้าตัวนี้เลยอะแต่ว่ามันจะขึ้นมาว่า limit หนึ่งทับหนึ่ง อ่ะ ดูซิว่ามันจะ bug ไหม ถ้ากู reset เข้าไป แล้วก็อี อ่ะกลับล็อบบี้แล้ว ดูซิว่ามันจะ bug ไหม โอเค ไม่ bug คือบางรอบแบบผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเว้ย มันจะ bug แบบว่า limit หนึ่งทับหนึ่งซึ่งความเป็นจริงมันไม่มีใครเล่นเลยอะซึ่งแม่งเป็นอย่างเงี้ยทุกเซิร์ฟเลยเว้ย มาต่อไป Juggernaut หรือ Commander ไปผมเรียกเจ้าตัวนี้ว่า Juggernaut นะนะ แต่จริงๆเออผมก็ไม่ค่อยถนัดเรียกอย่างเงี้ย ผมชอบเรียกว่า Astro Emperor มากกว่า เพราะว่ามันหน้ามันเหมือนเอ่อ Emperor Toilet ในเอ่ออะไรวะ ช่องของจักรวาลเวอร์แลนด์อ่ะ ต่อไป Strong Attack สองวิ เจ้าตัวเนี้ยแม่งตีแรงแม่งทุก skill เลยเว้ย Storm Attack เดี๋ยวตีโคตรแรง Dead Ball เนี่ย Dead Ball เอ๊ะ คุณคุณนะ Dead Ball เนี่ยช่างเหอะ ก็จะเป็นการยิง ซึ่งยิงแรงอีกแล้ว คือแม่งแรงทุก skill เลยไอเวเนี่ย แม่งแรงทุก skill เลย cooldown อยู่ที่สามวิ คือไม่สามารถระเบิดตึกได้หายภายในพริบตา ต่อไปชิวชิวต่อไป Jet Suit ก็จะเป็นการพุ่งตัวแบบ G-Ware Skibidi Dom Dom Yes Yes อ่าแค่นี้แหละ ซึ่งบอกเลยตัวเนี่ย คือถ้าไม่นับไอเอ่ออะไรวะ ไอเผ่า God เนี่ย ไอเผ่า God ทั้งหมดเลยตรงเนี้ย แล้วก็ไม่นับไอ้นกฮูกแล้วก็ไอปลานะ บอกเลยไอตัวเชี่ยเนี่ย แม่งเก่งสุดและ คือด้วยความที่แม่งบินบินเร็วอะ่ะ คือก็บินอย่างเงี้ย อ่าสมมุติเอ่อ Super Armor ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็บินชนหลังฝาเงี้ย แล้วมันก็ยิงไปเรื่อยๆเนี่ย cooldown สี่วิเนี่ยมันก็ยิงยิงยิงไปเรื่อยๆ <sighs> บอกผมบอกเลยตัวเนี้ยแม่งสู้ยากมาก คือสู้ยากแม่งทุกตัวที่แม่งเป็น Astro อ่ะ ไม่นับไอ้ Magnet นะ ไอ้ Magnet อ่ะ คือ เอ่อ มันโมเดลคล้ายๆกับ Detainer เฉยๆเว้ย ไอคือคนสร้างเขาก็เลย เอ่อ นับว่าแม่งเป็น Astro ซึ่งความจริงไม่ใช่ เออแล้วไอเนี่ยมันได้ buff มาด้วยแล้วคือมันห้าพันคิวเรื่อยๆมันก็เยอะขึ้นด้วย ซึ่งรู้ได้ไงเหรอ เพราะว่าคือผมเคย เอ่อใช้เจ้าตัวของอะไรอะ Super Armor ไปตีมันอะตีมันหลายทีมากเลยว่ากว่าแม่งจะตายอะแม่งเลือดโคตรเยอะเลย ซึ่งดูแล้วเลือดมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแค่สองพันห้าแต่ทำไมตีเป็นล้านรอบทำไมมันไม่ตายวะโอเค ก็มีแค่นี้แหละเนี่ยโอเคซึ่งบอกเลยไอช่วงบู๊แหลกของสองตัวเนี่ย ไออะไรนะไอ Astro Emperor เนี่ยกับเอ่อไอ Astro Detainer แม่งหายากมากเลยเว้ย เพราะว่าไอ Astro Detainer แม่ง bug ส่วนไอ Astro Emperor เนี่ยแม่งก็เนี่ยมีแต่คนเล่น คือแม่งมีแต่คนเล่นเว้ย เพราะแม่งเก่งไงไอเวนแปลถ้าช่วงบูแหลกก็เนี่ย ตัดไปเลย ช่วงบูแหลก มามามาช่วงบูแหลกของเอ่อตัวอะไรก่อนดี เอ่อเอาเป็นไมโครเวฟก่อนละกัน ซึ่งในเซิร์ฟนั้นมีแค่เอ่อสองสามคน ก็มีเอ่อสองคนที่เป็นเผ่า Astro แล้วก็ผมอีกนะซึ่งผมจะเล่นคาเมฝั่งคาเมล่าก่อนก็คือเจ้าไมโครเวฟนะ เพราะในเซิร์ฟไม่มีแค่ Astro เออกด equip เอ equip เอมา มาแล้วเฮ้ยโคตรเท่ เท่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้ฮึมใครกำลังสู้น่ะเอ่ยโอ้พระเจ้า เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยขอแจมด้วยดิ เฮ้ย Astro Detainer เฮ้ย Astro Detainer เฮ้ย เลเซอร์ ปิ้วยิงไม่โดน เอ้ยนั่นแม่นั่นแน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 ่กูตายแบะฮีสงสัยต้องมาใหม่น้อง โอ้ย ดิวทีแทน ดิวทีแทน มาเลยอาทิตย์อาทิตย์ยิงเลเซอร์เข้าไป แล้วก็ตามด้วย ultimate punch ไอ้หนีอยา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 ตอนนี้ ultimate laser แล้วก็ มา ไอ้น้องโคตรไม่เก่ง <laughs> แฮเนมาสู่กูดิเนเนวุนวูดเนวูดวีนเอ้ย เบดมันใช้ Blade of Destruction เฮ้ย ปิ้ว เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย
กูถอนคำพูดแม่ง damage เบาชิบหายเลย
เออ เออกูขอถอนคำพูดแม่ง damage เบาชิบหายเลย แม่ ตัวต่อไป ที่กูจะเอา มีคนเล่นแอสโต มีคนเล่นจักเกอร์นอตอ่ะ ฮะมีได้ไง มันไม่มีเว้ย อ่าไอ้น้องมาแล้วไอ้น้องบัก แม่สงสัยคงจะมีแค่ช่วงบูแหละของเอ่อไมโครเวฟอย่างเดียวนะ ก็ผมขี้เกียจหาเซิร์ฟใหม่ก็ไปเล่นกันเอาเองนะ ส่วนเอ่อใครคิวไม่ถึงก็ ก็ไปหาฟาร์มกันเอาเองนะ ผมขี้เกียจให้ทุกคนมาดูผมสู้และกูขี้เกียจทำคลิป